ไปดูภารกิจค่ะของคณะทำงานกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคเขตตรวจราชการที่ 7 ค่ะได้ลงพื้นที่มาตรวจความพร้อมโครงการก่อสร้างถนนบุกเบิกหินคลุกสายทางตือโละบาโกงโต๊ะเซงค่ะในพื้นที่ของตำบลบุดีอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาค่ะ พลเอกกู้เกียรติศรีนาคาหัวหน้าคณะทำงานกำกับและติดตามภาคปฏิบัติราชการในภูมิภาคเขตตรวจราชการที่ 7 และคณะลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างถนนบุกเบิกหินคลุกสายทางตือโลบาโกงโต๊ะเซ็งหมู่ที่ 5 บ้านไม้ตำบลบุดีอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาค่ะโดยมีกำนันตำบลบุดีผู้ช่วยกำนันและชาวบ้านในพื้นที่ให้การต้อนรับสำหรับโครงการก่อสร้างถนนบุกเบิกหินคลุกทางสายตือโลบาโกงโต๊ะเซ็งจังหวัดยะลานะคะผิวการจราจรกว้าง 5 เมตรระยะทาง 1,075 เมตรหนา 0.15 เมตรค่ะเป็นหนึ่งในโครงการที่ได้เสนอของงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาลโดยตำบลบุดีขอรับการสนับสนุนโครงการก่อสร้างถนนเพื่อใช้เส้นทางอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านมากขึ้นและมีเสียงสะท้อนมายัง เป็นเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนนะคะสะท้อนมายังกำนันตำบลบุดีว่าอยากได้ถนนใหม่เพื่อความสะดวกในการขนส่งผลผลิตการเกษตรช่วยลดหย่อนระยะทางเวลาและยังสามารถใช้เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวสำคัญบริเวณดังกล่าวได้ซึ่งก็อยู่ใกล้กับเขื่อนบ้านไม้หรือว่าเขื่อนตะโละหมาโกงนะคะซึ่งจะเป็นการดึงดูด นักท่องเที่ยวค่ะให้เข้ามาในพื้นที่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ